โบเริ่มปฏิบัติธรรมเพราะว่าตอนนั้นโบเป็นซึมเศร้าเป็นอยู่หลายปีเลยนะเป็นตอนที่แบบกำลังที่มีงานเยอะๆอะงานในงานแสดงงานในวงการเยอะๆเลยอะ
เออเออ ซึ่งจริงๆมันจะต้องดู happy
เออแปลกไหม
อืม
แปลกมากเลยนะตอนนั้นน่ะแบบมันเหมือนเรามีชื่อเสียงเราก็มีคือมีงานเราก็พอมีรายได้เนาะเออแล้วเราก็มีแบบ
อืม
คน แวดล้อมมีหนุ่มๆมีมีอะไรที่มันแบบแบบว่าเฮ้ยชีวิตมึงต้องมีความสุขอะชีวิตมึงต้องมีความสุขอะแต่ข้างในอะคือทุกข์มากมันคือกิเลสนั่นแหละคือกิเลส
อืมอืมอืม
เช่น สมมุติว่าความทะเยอทะยานอยากเนี่ยมันเป็นมันเป็นกิเลสอย่างหนึ่งใช่ไหมแล้วมันแบบมันทำให้เราอะรู้สึกว่าเราไม่พออะ
อืม
เช่นแบบว่าสมมตินะตอนโบเข้ามาในวงการใหม่ๆใช่ปะ ตอนนั้นนะสมัยนั้นมันยังมีนิตยสารอยู่เนาะ
เออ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 
แล้วถ้าเกิดว่าคุณได้ขึ้นปกนิตยสารเนี่ยคือหมายถึงว่าเฮ้ยคุณต้องเป็นบุคคลที่มีชื่อเสียงประมาณนึงเลยเออมันจะว้าวมากใช่ไหมตอนที่เราเข้าวงการมาใหม่ๆเราก็คิดว่าโอ้ยนี่ถ้าได้ขึ้นปกนิตยสารสักหนึ่งเล่มนี่แบบว่า
มันจะว้าวมาก
ถือว่าแบบโอ้ย success แล้วอะไรอย่างงี้ใช่ไหมแล้วแบบปรากฏว่าพอได้ขึ้นเล่มที่หนึ่งใช่ไหมมันก็ดีใจนะแต่ว่าสักพักหนึ่งอ่ะมันเหมือนกิเลสที่มันไม่รู้จักพอกิเลสอ่ะความทะเยอทะยานอยากที่มันแบบมันไม่รู้จักพออ่ะมันก็ทำให้เราเหมือนแบบว่า
อืม อืม
อยากขึ้นไปอีกอ่ะเหมือนแบบว่าพออยู่จุดนี้เราก็อยากไปในจุดที่สูงขึ้นอยากไปในจุดที่สูงขึ้นอย่างเงี้ย
อืม
จนสุดท้ายอ่ะถ่ายคือมานั่งนับดูโบถ่ายขึ้นปกนิตยสารเป็นสามสิบเล่มอ่ะ
เออ
เออคือกิเลสมันหลอกให้เราอ่ะ ไม่รู้จักพอแล้วก็เป็นทุกข์อ่ะ
อืม
อืมมันเหมือนคล้ายๆกับว่าหนูอ่ะที่วิ่งอยู่ในวงล้ออ่ะ
อืม
วิ่งเหนื่อยมากเลยเหมือนวิ่งเข้าใจว่าวิ่งไปข้างหน้าจริงๆแล้ววิ่งอยู่กับที่อ่ะอันนี้คือเป็นมันเป็นหนึ่งหนึ่งในสาเหตุเนาะสองก็คือว่าเราปล่อยวางไม่เป็นเพราะเราไม่เคยฝึกเราไม่รู้วิธีว่าเรามันจะปล่อยยังไงคือจิตเราไม่ได้มีกำลังเราอยากวางพูดอะง่ายทำมันไม่ได้เพราะว่าจิตอะมันไม่มีกำลังที่จะวางเลยเราไปยึดเรื่องแฟนเราไปยึดเรื่องครอบครัวเราไปยึดเรื่องเพื่อนมีปัญหากันก็เสียใจหนักเพราะเราไปยึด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 ไว้ว่าเขาเป็นของเราอย่างเงี้ยแล้วมันก็เกิดความทุกข์ใช่ไหมพอแบบมันพอมันมีการเปลี่ยนแปลง
อืม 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 อืม
มันมีการพลัดพรากมันก็เกิดความทุกข์หรือการไม่ได้ดั่งใจมันก็เกิดความทุกข์พอความทุกข์มันรวมๆกันหลายๆเรื่องอ่ะมันกลายเป็นก้อนใหญ่อ่ะจิตมันหนักอ่ะจิตมันหนักมันก็ดิ่งลงไปมันก็นั่นแหละคือสภาวะของการซึมเศร้าเพราะว่าจิตจิตมันหนักอ่ะเราโชคดีที่เราได้มีกัลยาณมิตรเอ่อชวนเราไปปฏิบัติธรรมแล้วก็พอมาปฏิบัติที่โพธิธรรมยานสถานเข้าคอร์สเจ็ดวันแล้วแบบ
อืม
มันพลิกเลยอ่ะเราเหมือนเราเห็นแสงสว่างที่ปลายอุโมงค์เลยนะ